คุณเคยรู้สึกไหมว่ากาลังถอยหลังเข้าครองทั้งที่ทําตามกฎทุกอย่างทนทํางานหนักอดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้งอดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทําได้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกําลังทํางานกับระบบที่จะนําพาไปสู่ความสําเร็จทางการเงินแต่บางอย่างไม่เข้าท่ากฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกนระบบต่างๆกลับล้มเหลวคุณชักหน้าไม่ถึงหลังเรื่องเก่าไปข้างหน้าเลยไม่ต้องพูดถึงกเกษียณแล้วละลืมไปได้เลยทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวัน กูอยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคัง่งแต่มันก็ไม่เป็นผลแล้วที่เล่นตามกฎมาตลอดมันจะพาเราไปถึงไหนหากคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองเสียใหม่เปลี่ยนค่านิยมบางอย่างเปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้างคุณก็จะพบว่ามันมีอีกกฎหนึ่งที่เหมาะกว่าสําหรับคนที่อยากจะรวยในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนักลงทุนและนักเขียนผู้ประสบความสําเร็จโรเบิร์ตคิโยสกิ จะมาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความบา้างคั่งอย่างได้ผลจริงคิโยสกิเป็นนักเขียนติดดับขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนรูปและเรื่องอื่นๆงานเขียนของเขาสร้างยอดขายมากกว่า20ล้านเล่มทั่วโลกวันนี้คิโยสกิจะมาแบ่งปันแนวคิดที่พลิกโชมธุรกิจของเขากับคุณในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขา นี่จะเป็นข้อมูลที่คุณใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำงานเพื่อเงินไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อคุณข้อมูลที่จะนำอิสรภาพมาสู่คุณได้เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องของพ่อสองคนที่มีค่านิยมต่างกันและให้คำแนะนำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือเสียดสีค่านิยมของใครนะครับเพียงแต่ว่ายกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้นตัวอย่างเช่นพ่อจังผมมักจะสอนว่าตั้งใจเรียน ทำกันแนนให้ดีหางานดีๆทำทำงานหนักเข้าไว้ใช้ใจ่ายอย่างประหยัดรู้จักเก็บออมอย่าสร้างหนี้แล้วก็มีแผนกเกษียณอายุที่ดีนั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผมแต่พ่อรวยกับสอนผมว่าลูกไม่มีทางรวยจากการทำแบบนั้นหรอกเพราะไม่มีใครรวยได้จากการทำตามแผนนั้นแต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินไมมใชื่อ ถ้าคุณพิจารณาค่าของเงินในระยะ40ปีก็จะเห็นว่าเงินมันถูกออกแบบในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้มีมูลค่าลดลงทุกๆปีแล้วคุณจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงทุกปีไปทําไมและนี่ก็มีความหมายสําหรับคนที่หวังพึ่งแผนกเกษียณอายุว่าหลังจากวันที่เรากรเกษียณอายุไปค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆในขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้นพ่อรวยผมบอกว่านี่เป็นคําแนะนําที่ไม่เข้าทา่าและนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกันแต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ ภาพที่สําคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ผมยังเด็กๆคือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสี่ด้านแต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบกันขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจพ่อรวยบอกว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ีซึ่ง E หมายถึงเ M p loy หรือลูกจ้างและพวกลูกจ้างนี้เองที่เราสามารถระบุพวกเขาได้จากค่านิยมหลักของพวกเขาในฐนานะลูกจ้างไม่ว่าเป็นประธานบริษัทหรือพันโรงพวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คำนั้นก็คือพวกเรามองหางานที่ปลอดภยัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆนั่นคือสิ่งที่จะทมให้พวกเขามาเป็นลูกจ้างพวกข่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคงอีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจหรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่า self e m p l o y อยหรือกลุ่ม S และอีกก็เช่นกันนะครับพวกเขามีคากล่าวเหมือนกันกว่าถ้าอยากทําให้มันดีก็ต้องทําเอง S, <S หมายถึงโซโล่ครับพวกศิลปินเดี่ยวชอบทําอะไรเองคนเดียวที่อยู่ทางด้านขวาของเงินสีด้านคือพวก B และสิ่งที่พ่อรวยเอ่ยถึงก็คือ B ก็คือ Big Business ธุรกิจขนาดใหญ่หรือ Bill Bill Gates ฟอบบอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักงาน500คนขึ้นไปคำกล่าวพวกเขาต่างจากไปพวกเขากล่าวว่ามองหาระบบงานดีๆเครือข่ายดีๆและหาคนเก่งๆมาช่วยทําธุรกิจพวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเองแต่ต้องการจ้างคนเก่งๆมาบริหารแทนและส่วนที่4ของเงินสด้านก็คือพวกไคือไมาจาก i ินเ s ส o ตหรือนักลงทุน และนี่คือพวกที่ให้เงินทํางานแทนพวกเขาคนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทํางานให้ส่วนพวกนั้นก็คือพวกที่ทํางานให้คนอื่นรวยในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นแหละที่บอกผมว่ารู้ไหมโรเบิร์ตลูกควรเรียนหนังสือหางานดีๆทําดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้างท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตําแหน่งและเงินเดือนที่สม่ําเสมออะไรทํานองนั้น และพ่อรวยของผมก็อีกนั่นแหละที่พูดว่ารู้ไหมรอบแบบถ้าลูกอยากจะรวยลูกต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสําหรับท่านที่จะทํางานหนักเพื่อสร้างธุรกิจอะไรที่คุณเป็นเจ้าของมันเป็นอะไรที่คุณถ่ายทอดตกทอดให้ทาย,ยาทรุ่นหลังได้ในขณะที่พ่อจนของผมสอนให้ทํางานหนักพ่อรวยก็สอนว่าทําไมต้องทํางานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของและอาจจะทุกไล่ออกทุกเมื่อและนี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกันอีกประการหนึ่ง พ่อรวยแนะนําให้ผมเรียนรู้วิธีจะเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุนและนี่แหละครับก็คือความแตกต่างที่สําคัญในด้านนี้ของด้านเงิน4ด้านคนพวกนี้ทํางานเพื่อความมั่นคงพวกเขาทํางานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพในอีกด้านหนึง่งค่านิยมที่พวกเขาต้องการก็คือพวกเขาต้องการอิสรภาพ พวกเขาไม่ต้องการที่มารับจ้างทํางานอีกต่อไปพวกเขาไม่อยากต้องทํางานไปตลอดชีวิตดังนั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนคือสร้างไรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทํางานหรือ a s s i v e income คือคุณทํางานหนักเพียงไม่กี่ปีแรกแล้วก็มีไรายได้หลังไหลเข้ามาถึงคุณอย่างไม่จบสิ้นไปตลอดชีวิตแล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนล่ะเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ ก็เพราะบ,บริษัทเหล่านี้จะทํางานร่วมกับคุณเพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณและสร้างให้คุณร่ํารวยขอให้ระลึกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทําให้คุณรวยนะครับจะมาเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลว่าทําไมมันจึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบใช้เวลานานเท่าที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทาําเงินเป็นทักษะที่ใช้ได้ชั่วชีวิตอีกประเด็นหนึ่งคือการลงทุนที่ต่ํามากไม่มีที่ไหนแล้วครับที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทแถมยังได้ทักษะธุรกิจด้วยสําหรับคนทีีี่่ต้้้องกกกาาาาาารยยยจซมสูมสสขว ผมแนะนําให้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายก็คุณสามารถเริ่มต้นได้ในาราคาต้นทุนที่ต่ำและนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนาให้ทุกคนหันมาพิจารณาธุรกิจเครือข่ายถ้าหากคุณอยากสร้างธุรกิจอย่าง Microsoft ก็คงต้องใช้เงินนับร้อยนับพันล้านแต่ธุรกิจเครือข่ายให้โอกาสคุณเริ่มต้นโดยการลงทุนที่ต่ํา พวกเขาก็ยังอดทนกับคุณใช้เวลาให้กับคุณเพื่อย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้และเหตุผลที่เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สําคัญสําหรับคนส่วนใหญ่ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมเหล่านั้นและที่สําคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณหนึ่งปีสองปีหรือห้าปีไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทันทีที่คุณเห็นคุณค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกแล้วละครับทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปทํางานอีกแล้วหาไปทําไมล่ะครับ ผมขออยู่ด้านนี้ดีกว่าอยู่สร้างบริษัทจ่ายภาษีน้อยๆทำไรายได้มากๆแต่คุณแจสําคัญก็คือคนคนนั้นจะต้องเปลี่ยนค่านิยมจากพ่อจนมาสู่ค่านิยมของพ่อรวยและนี่คือสิ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่ายพวกเขาให้เวลากับคุณพร้อมโดยการลงทุนที่ต่ำทำงานไปกับคุณจนกว่าคุณจะย้ายมาด้านนี้สําเร็จทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่คนเราสร้างได้คือสร้างธุรกิจมันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่คนเราพึ่งกระทํา แต่เขาบอกกันหนว่าทํางานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหนทางสู่ความสําเร็จที่แน่นอนนะหลายปีมาแล้วผมตัดสินที่จะไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปผมสร้างคุณค่าได้น้อยกว่าจาได้ไหมครับว่าพ่อจนผอมจนว่าให้เรียนหนังสือหางานดีๆทําไม่ว่าจะเป็นงานราชการและบริษัทใหญ่ๆแต่พ่อรวยกับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีวันเป็นของเราไปทําไมเราเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่ได้งานของเราไปตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้การไปลูกจ้างจึงดูไม่เข้าท่าเลยสําหรับผม เพราะว่ามันดูเข้าท่ากว่าที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็จ้างคนอื่นมาทํางานเหตุผลในประการหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในฐานะลูกจ้างเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อหรือทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการจากบริษัทหนึ่งดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักง,งานชั้นยอดของบริษัทคุณแต่อีกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะปลดคุณก็ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะมันฟังดูเข้าทีจนเกือบจะเกินความจริงนี่มันเป็นพวกแผนรวยทางรัฐอีกหรือเปล่า นี่ไม่ใช่สูตรรยทางรัดแน่นอนครับคุณไม่สามารถทามันสาเร็จเพียงข้ามคืนมันต้องใช้เวลาผมจําตอนแรกๆที่ผมย้ายจากด้านซ้ายไปอีกด้านหนึ่งนั่นมันหลายปีมาแล้วตอนที่ผมลาออกจากงานและผมต้องอาศัยรายได้าจากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเองดังนั้นผมตึงเข้าใจความกลัวนี้ดีสิ่งสําคัญที่ต้องจดจำมาไว้ก็คือมีคนอยู่สองพวกในโลกนี้พวกหนึ่งคือพวกที่จะบอกคุณว่าคุณไม่มีวันทําสําเร็จหรอก และก็มีคนอีกแบบนี้มากมายที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่พูดว่าแกมันโง่อย่าไปทําอะไรแบบนั้นส่วนพวกที่สองคือพวกที่พูดว่ารุยไปเลยคุณทําได้ไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณดังนั้นสิ่งที่สําคัญคือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องจุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือพวกเขาจะให้การสนับสนุนกับคุณเป็นการส่วนตัวนานที่สุดท่่ที่จะจำเป็นต้องใช้จนกว่าคุณจะสามารถย,าย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยได้ แต่เราคิดเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ฝ่ายฝันหนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก,ก็คือการเป็นนายของตัวเองเป็นศิลปินเดียวอย่างพวกคุณที่อยู่ในกลุ่ม S คุณอยู่แบบตัวคนเดียวทําทุกอย่างด้วยตนเองหมดในขณะที่พวกฝั่ง B จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมจะต้องพึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณดังนั้นปัญหาของการเป็นพวกกลุ่ม S ก็คือสมมติว่าคุณเกิดประสบอุบัติเหตุรายได้ของคุณก็หยุดลง ล้วสมมติว่าถ้าอายุมากขึ้นและไม่ได้ออมเงินไว้พอเพียงที่จะ,กะเกษียณน,นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทํางานไปตลอดชั่วชีวิตเพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งอาศัยได้ไม่มีทีมที่คุณจะพึ่งได้เลยดังนั้นปัญหาประการหนึ่งของกลกุ่มเก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุดการทํางานคนเดียวนั่นคือคุณอยู่คนเดียวอยู่ลําพังจริงๆนะครับส่วนตัวผมพอใจที่จะพึ่งทีมมากกว่าพวกเขาพึ่งผมได้แล้วผมก็พึ่งพวกเขาได้มันดูจะเป็นหนทางที่ฉลาดนะ การเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องยากแล้วต่างรู้ดีนะครับว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วบางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเองในฐานะที่มีคนอายุเป็นคนที่มีอายุมากคนหนึ่งผมก็รู้ว่ายิ่งแก่ตัวก็ยิ่งติดกับวิธีดเดิมๆและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้ผู้คนและนี่แหละทําให้มันเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบพวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิดอารมณ์ร่างกายเท่าที่จําเป็นในการย้ายจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของพ่อรวยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อมากเป็นแนวทางที่อดทนมากในการที่พวกเขาสนับสนุนให้คุณในช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณดังนั้นจงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมักสร้างความหนักใจเสมอแต่บางครั้งก็จําเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่หากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วดังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสําหรับคุณก็ได้ ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสําหรับคุณขอรับข้อมูลเพิมเ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ VCD นี้แก่คุณ